กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะคะกลับมาสู่ช่องของยัยสองอีกแล้วนะหลังจากที่เราพาเพื่อนๆทุกคนไปแต่งตัวเพื่อความประทับใจฉบับ The HUNTRIX มาแล้วนะคะ ทางนี้มีเรื่องจะยอม saja boys ก็ต้องมาแล้วป้าแก บอกได้เลยนะคะว่าจะปั่นป่วนแค่ไหนจะเหมือนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะโอเค JINU นะขอให้หล่อที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยแล้วก็ขอปัง ไปค่ะพี่โอ้โห ผมดำกันมาว่าเจ๊เอาหน้าก่อนหน้าก่อน หล่อพอละเอ้ยมึงได้อยู่นะเอาอยู่ดีเอ้วไม่ได้ ได้อยู่นะกางเกงผู้ชายอยู่ไหนวะ เฮ้ยกูขอกอบบ้างดิเพื่อนได้ปะวะ แมงมันเลื่อมมาเชียเฮ้ยเสื้อเธอหาเสื้อเสื้อฮ่ากูหาไม่เจออะไรทั้งสิ้นอ่ะพี่ JINU ไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนรักกูไม่ทันแล้วรองเท้าผู้ชายอยู่ไหนรองเท้าผู้ชายอยู่ไหน ตาหูตาหู มันใส่ได้ปะ อาเต้แป๊บหนึ่งโอ้ยไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มีไม่ไม่ ไปค่ะ ยูมาโซดาป๊อป <laughs> คุณแม่ก็เลยปะอู้ หน้าเหมือนกันเลยอะเธอ เอาไปสามแล้วกันอันนี้ดูเรียบร้อยขึ้นนะเอาไปสามดาวเฮ้ย คนนี้คนนี้คนนี้ฉันว่าหน้าหล่อ ฉันว่าหน้าหล่อแต่เสื้อมันดูบักบักอะ ไปเลือกตัวดีๆก่อนตัวแม่ตัวมัมมากเลยอะ เออ
ลาโซดาป๊อป
อายุไหมยูไหมโซดาป๊อปยูนันโซดาป๊อปเออเออ
คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่ม
มึงเป็นใครเนี่ย มันเข้ามาได้ยังไงดาวเดียวไปก่อนแล้วกันนะคะออกเข้าใจแล้วมันคือปีศาจ
ลาโซดาป๊อป
เฮ้ยแต่งหน้าหล่อมาก สามดาวอุ้ยเสียดายอะเขาน่าจะใส่เสื้อแบบสองชั้นเนาะแบบข้างนอกข้างในอะผมเหมือนโดนหนูแทะมาเลยอะ อุ้ยเผลอให้ดาวเดียวไปแล้วโอเค สองแล้วกัน คือหน้าเขาดูค่อนข้างที่จะมีความแบบ อย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงๆเนาะว้าว mother เฮ้ยมีแบบเป็นปีศาจด้วยอ่ะ ห้าไปเลยนะเคาะแล้ว เย่เอ้าโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่โอเคจริงๆถือว่าดีเลยแต่ข้างนอกจริงมันต้องเป็นเสื้อลายสกอตเนาะคนต่อไปนะคะที่เราจะแต่ง Baby แล้วกันเอาแบบจริงจังไม่จริงโจ้ไม่ไม่เล่นเลยนะไม่เล่นเลยนะลูกชุดนี้แม่งเลยได้ปะแกเอาให้เหมือนที่สุดแล้วกันนะทุกคนเออได้อยู่นะ Oh my gosh คือหน้าเหมือนแบบว่าบัตรออนแรงมากอะเจ๊เอ้ยมึง มึงแอบเลิศเหมือนกันนะเนี่ยเอาดีๆอันนี้ไม่ได้ลอกนะคะบอกก่อนขอเปลี่ยนหน้าได้ปะฉันรู้สึกว่าหน้ายังไม่จึ้งเท่าไหร่มันมีปัญหาอยู่ที่แก้มนี่แหละแก้มมันดูแบบอีนี่ไปหน่อยอะเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยรอแป๊บนึงดิเพื่อนรักไม่ทันแล้วอ่ะได้แค่นี้อ่ะมันก็พอได้ มันก็พอได้อยู่นะเจ้อ่ะเอาไปก่อนไปนะคะฝีมือยัยสองได้เท่านี้แหละอู้ อ่ะเหมือนไหมอ่ะทุกคนคิดว่าเหมือนไหมฉันให้สามดาวละกันตาเหมือนมากคนนี้ตาเหมือนจริงๆนะทุกคนแต่ว่าชุดมันชมพูชมพูเนาะ ขอให้สามก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้คืออันนี้เขาใช้โมเดลเป็นผู้หญิงเนาะแต่ baby จริงฉันให้ห้าเลยนะจริงๆโว้ สองแล้วกันเสื้อผิดอันนี้คล้ายๆสองเลย สาม ฉันให้สามแล้วกัน <gasps> สี่ดาวนะคะเพราะว่าแค่ชุดจริงๆว้ายทำไมอันนี้มันดูดูใช่เลยอ่ะแป๊บนึงนะปีน่ารักหน้าตาน่ารักด้วย กูให้สี่ดาวแล้วกันไปเอ้ยห้าดาวไปนะคะเดี๋ยวไปแข่งกับอีนั่นเอานะ อุ้ย โอ้ my god มีแบบว่าโซดาป๊อปด้วยโอเคฉันฉันขอให้เธอผ่านเลย ต่อไปจะเป็น mystery เนาะคือเขาดูเป็นคนที่ลึกลับใช่ไหมแต่ว่าดูเป็นกระเลยทุยมากเอาหน้าผมให้มันได้ก่อนถ้าหน้าผมได้ก็คือได้แล้วจบงั้นขอจินตนาการว่าหน้าหน้า mystery เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะผมเขาประมาณไหนวะเธอ เดี๋ยวจะขอเอาสีกันนะปลอกแขนจะที่ไหนอ่ะก็แบบนี้ไปเลยไปเปื่อย เฮ้ยไปเอามาจากไหนอะเฮ้ยเราเร็วแต่งเฮ้ยตั้งใจเว้ยตั้งใจเว้ยอีโซเกอะเธอขาดปลอกแขนเนาะปลอกแขนไปเอาปลอกแขนมาจากไหนแกเอาปลอกแขนมาจากไหนวะ โอ้กู อุ้ยอายอับอายอับอายไม่อยากดูเลย Mystery กูไปค่ะ Mystery มึงถ้ามึงใส่รองเท้ากูให้ห้าเลยนะเอาจริงๆ สามพอ อู้ องค์ใด พระสัมพุทธอู้ ให้ไปสี่ก่อนนะคะขาดที่ตัวทรงผมอาชีเลิศนะชีมีความ creativity นะ ฉันให้สามละกันเพราะว่าชอบความพยายามในการ combination อะไรอ่ะ <laughs> มึงกูจะร้องไห้ โซดาป๊อปมากแม่ Oh my god Coming up next <laughs> เอาไปหนึ่งนะลูก เอาไปหนึ่งก่อนนะ อ้าวคนนี้เขาไม่มีตา เอาไปสองพอ acrobatic มากผมปิดหน้าด้วยแต่ไม่มีปลอกแขนเนาะฉันให้สี่เลยนะเอาจริงๆมันมีความแบบคล้ายแล้วท่าโพสอ ให้เลยค่ะ สมมงมากๆ ต่อไปนะทุกคนจะเป็นเอาเป็น romance นะผมชมพูนะคะ Let's go หน้าเขาค่อนข้างตี่เลย ฉันว่าหน้าแรกอะเหมือนสุดแล้ว เขาจะมีสร้อยคอแบบใหญ่มาก ประเด็นคือฉันจะหาเจอหรือเปล่าสร้อยคอเนี่ย ฉันหาอะไรไม่เจอเลย เฮ้ย แต่เขาทรงนี้เลยปะคล้ายๆปะเธอ เราต้องรู้จักรู้จักละทิ้งในสิ่งที่เราควรละทิ้งได้ จบปะแค่นั้นแหละ ง่ายสุดไรสุดต้องคิดเยอะคิดแยะ เข็มขัดอยู่ไหนก็ไม่อุ้ย ยากจริงๆ เราจะมาดูนะคะว่า romance จากเทมูจะเป็นยังไงเธอ อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ คือตอนแรกในหัวฉันคือแบบเด็กๆต้องแต่งออกมาสวยมากแน่ๆเลย คือตอนนี้กลายเป็นว่า saja boys จากเทมูค่ะ ไปค่ะ ปิ้วปิ้วหัวใจของเธอ ฉันขอได้ไหมล่ะคะ ปิ้วปิ้วไปค่ะ อันนี้ผมเกลียดนิดนึง ผมผิดเอาไปสองดาว ผมผิดผมผิดไม่เอา มึงก็ผิดธีมเกิน มึงเอาไปเลยดาวเดียวค่ะ จะไง กระเทยมากนะ แต่ว่าสร้อยได้ เออโพสแบบแมนแมนอ่ะโพสให้ได้อยู่ ความพยายามฉันเอาไปให้สี่ดาวแล้วกัน โอเคป่ะ ผมผมคือใช่เลยพอสมควร มึงแต่งอะไรของมึงมาเนี่ย เอาไปดาวเดียวปล่อย ไป ไม่โอนนะคะ ฉันให้ อุ้ยได้อยู่ เข็มขัดมีนะ โอเค detail ไปสี่ แต่ว่ายังยังไม่เท่าอีนั่น อีนั่นมีท่าโพสลดมากนะคะ เอาไปก่อนหนึ่งแมตช์คนต่อไปเชิญเลยค่ะ มึงอะไรของมึงเนี่ย แล้วแต่งหน้าเหมือนดาวินชีมาก เอาไปดาวเดียวก่อนค่ะ สามดาว ไก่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 ไปเลยค่ะ Who run the world เธอแต่ฉันชอบคนนี้มากที่สุดแล้วเนี่ย แต่งดีมาก โอเคค่ะ คนต่อไปคนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ คนสุดท้ายของวันนี้ก็คือจะเป็น ABBY นะคะ ไป ABBY ป่ะ เริ่มนะคะหนึ่งแมทเธอเดี๋ยวไม่ทัน ไปก่อนเสื้อเลื่อมมาเป็นเกล็ดปลาเลยอีเวนอันนี้แล้วกันนะ เด็กๆ ชิบหายแล้ว ABBY กู มันเป็นน่าเกลียดจังวะเธอ เฮ้ย ไปเอามาจากไหนอะนี่ไง ได้ปะ <laughs> ABBY สาขาเทมูมาก ไม่ไหวเลย ลายอ้อมันต้องเป็นลายดอกอะสิเธอฉันว่ามันก็ไม่น่าเกลียดนะ ขออนุญาตทำผมก่อนนะคะ แล้วผมทรงไหนละกู ABBY ทำไม ABBY หน้าตาแบบนี้ ทำไม ABBY ไม่เห็นเหมือนเลย มาแล้วครับผม ไปครับ ไปก่อน นิ่งๆ คูลๆแต่จริงๆ ABBY นี่เป็นคนดูแบบเจ้าชู้เจ้าชู้ปะไม่รู้สิ แอนระแนงมาเลยเหรอเจ๊ อุ้ยไม่ได้มันผิด แต่ลายดอกได้อยู่นะคะ เอาไปดาวเดียวพอไป ประหยัด เขาเขารักแมวเหรอ อุ้มแมวมาด้วย ก็มีความโอเคนะ แต่ว่าชุดแขนยาว เอาไป เอาไปดูเดียว ไป หนึ่งดวงพอ <gasps> โอ๊ยทำไมแต่งดีจังเลย มีซิกแพคด้วย เลิศมาก เฮ้ย อันนี้ก็ดี แต่ว่าเสื้อเนาะ เสื้อมันแบบต้องแขนสั้นไง โอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็ดีอ่ะ เอาไปสี่นะ โอเค โอ้ แมนแมน เอาไปสี่แล้วกัน ไป โอเคค่ะ ABBY โอ้ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ ABBY เวอร์ชันแก่ นะคะ เอาไปหนึ่ง พอแก่แล้วเป็นตัวแม่ด้วยนะ ประเด็นอะกูงงมากไปหมด เอ้ย หล่ออ่ะ เอาไปสี่ปะนะคะปะใครที่หนึ่งวะ กู กูเหรอ มึง ไม่มีทางที่มันจะที่หนึ่งได้ ทุกคนค่ะ ถือว่าฉ่ำมาก เป็นยังไงกันบ้างคะ saja boys ของเรา คือเรียกได้ว่า saja boys เวอร์ชันเทบูหรือเปล่าคะ คือ import จากจีนเลยเวอร์ คือไม่มีความเป็นซาจาเลย แต่ว่าให้อภัยกันได้นะคะ เด็ก Roblox ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเลิศแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยัยสองด้วยนะคะ บ๊ายบาย